สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกๆคนนะฮะ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ CoffeeChaCafe มาแล้วมาแล้วนะฮะ เมนูนี้เนี่ยเป็นของผู้ติดตามพี่อ้อยไหมเดินทางมาชิม
ไม่ทราบ แสดงตัวด้วยนะคะถ้าคุณมาแสดงตัวกับพี่อ้อยด้วย
พ่อพี่อ้อยบอกว่าดูน้องเขารู้สึกจะยิ้มยิ้ม เขินๆเนาะนะฮะ น้องเขารออยู่หน้ารถแล้วนะฮะ
แล้วก็แอบส่องแอบมอง
แอบส่องแอบมอง เรียนเชิญนะครับทุกคนครับใครที่เดินทางอ่าผ่านทางที่จังหวัดเอ้ยที่เออถูกแล้วเนาะที่จังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอกระนวนนะครับ แวะได้นะครับร้านพี่อ้อยอยู่ที่ ซอยโรงเรียนพัฒนาการศึกษานะครับร้านพี่อ้อยอยู่ตรงข้ามนะครับ
พี่บอกตื่นเต้นนะคะพี่บอกตื่นเต้นนะ
เยื้องๆตื่นเต้นพูดผิดเองใช่ไหม
เออเสียงแบบว่าสั่นเครือ
<laughs> มาแล้วมาแล้ว จริงๆรอบเช้านี่ผมถ่ายไปแล้วนะพี่อ้อย
จ้า
ใช่ทีนี้มาใหม่นะครับ ก็เลยอดไม่ได้ก็เลยขออนุญาตพี่อ้อยถ่ายเพิ่มนะครับวันนี้
ถ่ายได้ค่ะถ่ายทั้งวันได้
<laughs> มาตอนไหนได้หมดนะครับถ่ายพี่อ้อยเนี่ย วันนี้นึกสนุกไงว่างไงพี่อ้อย ก็เลยแบบอืมถ่ายเลย จะได้มีคลิปตุนๆไว้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
<laughs> ระหว่างพี่อ้อยสตรีมนะดูออเดอร์จากพี่ฟู้ดแพนด้าพี่อ้อยนะครับ นี่ กล้องไม่โฟกัสเลยนี่นะฮะ มีโอเลี้ยงยกล้อใส่นมปั่นกาแฟโบราณอันนี้ไปแล้วพี่อ้อยทำแล้วใช่ไหมครับ
ทำแล้วค่ะเรียบร้อยแล้ว
ทำไปแล้วเรียบร้อยไปแล้ว โอ้โห อันนี้ชาเย็น สี่แก้วเลยนะครับ พี่อ้อยกินข้าวหรือยังพี่อ้อย
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศวันนี้สบายสบายนะครับบรรยากาศชิลๆลมอ่อนๆมานะครับ บรรยากาศเหมือนหน้าหนาวจริงๆนะพี่อ้อยพอพอตกเย็นมาที่นี่นะที่กระนวนใช่ เวลาขับรถเล่นนะผมเหมือนว่าเหมือนจะเป็นฤดูหนาวนะทั้งๆที่ตอนนี้ก็ยัง ยังไม่ถึงปีใหม่เลย <laughs> มันจะเป็นลมเย็นๆดีแล้วก็แดดจะไม่ร้อนนะ นะครับ ที่อื่นเป็นเหมือนกันไหม ที่นี่เหมือนหนาวหนาว
ใช่ค่ะเป็นอย่างนั้นนะคะ
หลายๆคนทักมาใต้คอมเมนต์ก็บอกว่าฝนตกนะ
ใช่ไหม
ใช่ ฝนตกนะครับ
ที่ไหนคะ
ที่ภาคกลางแล้วก็ที่ อ่า ชัยภูมิอะไรประมาณนี้นะพี่อ้อย อืม ที่นี่ก็มีจุดบริการรับบริจาคช่วยน้ำท่วมนะครับ พี่อ้อย
คะมีด้วยเหรอพี่อ๊อฟ
พี่อ้อยเห็นไหม มีครับอยู่ อยู่ศาลหลักเมืองอำเภอกระนวนน่ะ
อืม
เขาเรียกศาลหลักเมืองไหม ที่ที่เขาไปกินเจกันนะพี่อ้อย
อ๋อ
ศาลเจ้าปู่หรือเปล่า
ศาลเจ้าปู่เจ้าย่า
อ่า ศาลเจ้าปู่เจ้าย่านะครับ ผมขับไปเห็น มาม่าเห็นน้ำดื่มข้าวสารอะไรเต็มเลยนะครับ อืม คนกระนวนช่วยบริจาคช่วย น้ำท่วม ที่จังหวัดชัยภูมิ อืม
ไม่ใช่ที่ขอนแก่นเราบอกเพราะว่าขอนแก่นเราก็ท่วมเลยพี่ก๊อฟ
ใช่น้ำก็มาแล้วแหละที่ขอนแก่น ทางอำเภอชุมแพนะครับ น้ำไหลมาถึงแล้ว
ขอนแก่นเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า อืม ขอให้สถานการณ์กลับมาปกติโดยเร็วนะครับ ทางช่อง It's GOLF แล้วก็ร้านพี่อ้อยนะครับ CoffeeChaCafe เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ สู้ซ่านะครับ
เดี๋ยวพี่อ้อยก็จะเอาไปบริจาค
สู้ๆ อืม มีครับพี่อ้อย ปิดร้านแล้วไปได้เลยใช่
ใช่ใช่พี่อ้อยจะไป อาจจะเป็นวันไหนที่พี่อ้อยปิดร้านนะเนาะเดี๋ยวพี่อ้อยเอาไป
ครับ เป็นของมูลนิธิมั้งพี่อ้อย อืมของมูลนิธิ
อืม
เขาช่วยกันระดมกัน
ไม่เป็นไรค่ะเป็นอะไรก็ได้ขอแค่แบบว่าทำบุญนะเนาะ
อืม ครับ ช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ เป็นอะไรที่เป็นกำลังใจที่ดีเลย นะจ๊ะ
จ้ะ
ว่าแล้วมีเมนูอะไรบ้าง คุยซะเพลินเลยผม มีชาเย็น แล้วก็อันนี้เป็นโกโก้นะครับ โกโก้ ใครบีบแตรใส่พี่อ้อยไม่รู้นะครับ
เออใครอ่ะ เพื่อนเพื่อนพี่ก๊อฟหรือเปล่าพี่ก๊อฟ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ใครอ่ะ
ดีนะบีบครั้งเดียวปิ๊ก ถ้าบีบปิ๊กปิ๊กปิ๊กนี่เหมือนอารมณ์เหมือนเราอยู่ประเทศอินเดียเลยนะครับ
ใครอ่ะมาบีบแต่ใส่ เดี๋ยววิ่งตามเลยนะ อย่าบีบแต่ใส่นะ
ลูกค้าประจำพี่อ้อยหรือเปล่า
ไม่นะ
<laughs> ดูดีๆนะเผื่อเขาบีบแต่สั่ง
เวลาพี่อ้อยไม่แว้นขนาดนี้นะพี่
คำปั่น พี่อ้อยโทรศัพท์พี่อ้อยดัง ออเดอร์มาอีกแล้วนะ เดี๋ยวพี่อ้อยไปรับออเดอร์สักครู่นะครับ วิ่งขึ้นไปรับด้านบน นี่ร้านพี่อ้อยก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูด้านหน้ารอเลย ประมาณนี้นะครับ ดูพี่อ้อยจัดเรียง วันนี้พี่อ้อยจัดนมหมีไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ เหมือนแกจะไปแช่เย็นไว้รอปั่นแล้วนะฮะวันนี้เลยด้านบน ดูป้ายเมนูพี่อ้อย นมสดคาราเมลแล้วก็นมสดน้ำผึ้งนะครับ อันนี้เมนูโปรดปรานผมเอง หมวดกาแฟสดก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชา แล้วก็หมวดโซดานะครับ ร้านพี่อ้อยนี่สามารถเลือกท็อปปิ้งได้ตามใจเลยนะครับ มีวิปครีมนะครับ เพิ่มได้สิบบาท สิบห้าบาทได้นะฮะ ถ้าเป็นสิบห้าบาทพี่อ้อยก็จะใส่แบบสูง สูงปานตึก
เบา
สูงตั้งเกเด แต่ส่วนมากลูกค้าพี่อ้อยที่ที่ผมสังเกตนะจะใส่สิบบาทเนาะ
จ้ะ
สิบบาทก็จะพอดีอิ่มแล้วนะครับ พอดีกิน นี่ ชาเย็นแล้วก็โกโก้นะครับ เมนูอย่างนี้กี่บาทครับพี่อ้อย
แก้วละยี่สิบห้าค่ะ
อ๋อ แก้วละยี่สิบห้าบาทนะครับ ดูช่วงสายๆมาพี่อ้อยเริ่มสปีดแล้วนะครับทุกคน จวดจาดฟาดบึ้มแล้ว นี่ ออเดอร์นี้เหมือนลูกค้าจะเมาเมาชาเย็นพี่อ้อยไปเลยนะ
ต้องต้มใหม่อะ
<laughs> เหมาชาเย็น ชาเย็นพี่อ้อยอร่อยมากนะครับทุกคน ดูจากปริมาณการ ต้องการของลูกค้าเลยนะครับ ชาเย็นชาเขียวกาแฟสดนะ นี่ชามะนาวก็อร่อยนะครับ ชามะนาวนี่ผมแนะนำเลยช่วงอากาศร้อนๆเนี่ย กินแล้วสดชื่นมาก ไหนล่ะซีกมะนาวพี่อ้อย น่าจะจุ่มลงไปแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยค่ะ ถ้าเลี้ยงขออนุญาตลูกค้านะคะ
<laughs> ลูกค้าเข้าใจอยู่แล้วพี่อ้อย
พี่ก๊อฟต้องหลบให้ไวนะพี่อ้อยขอความไวนะคะตอนนี้
ได้ได้ครับ นี่ ชามะนาว
แก้วสุดท้ายเทไหมคะ
ยังยังยังว่า
อ๋อยังไม่
อย่าเลยนะกำลังจะแอบแซวว่าพี่อ้อยห้ามเลยแก้วสุดท้ายนะครับ ชาเย็นเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ชามะนาวเนี่ยห้ามใส่ฟองนมเลยนะ
ก็ซื้ออะไรเลยน้องเที่ยว เท่าใด อืมเป็นสาวแล้วอืมดีให้
เสร็จแล้วเดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟนะครับ ก็คิดตังค์หรือยังเลยเยอะเนี่ย
ร้อย
น่าจะแก้วละยี่สิบห้าบาททั้งหมดเลยนะครับที่ถืออยู่เนี่ย
เป็นร้อยห้าสิบห้าบาทจ้า
นี่อันนี้เป็นออเดอร์อะไรครับพี่อ้อย
มีลูกค้าโทรสั่งค่ะ แต่ยังทำไม่เสร็จ
อ๋อ <laughs> เอาเหรอ
ตัวลูกสาวลูกชายขาเงาแห้ง
ลูกค้าขอไข่มุกด้วยนะครับ
เพิ่มบุก
เพิ่มห้าบาทเนาะ
ใช่จ้ะ
ออเดอร์ตะกี้ ที่ใส่ไข่มุกเพิ่มเดียวกับเทเท ตัดขวดรีไซเคิลมาทำเอาเลย
บางทีมันมันแกะฝาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราใส่ฟองนมใส่อะไรเยอะแล้ว
ครับ มันจะเปื้อนเนาะ นี่ลูกค้าขอมาเพิ่มห้าบาท
ไปค่ะพี่ก๊อฟ
เดี๋ยวไปเสิร์ฟให้พี่อ้อยกัน
ขอบคุณค่ะ
อ้วนอ้วน
เอาใจเพิ่มแล้วเนาะ
ได้แล้วนี่ห้าบาท นี่พี่อ้อยนี่ห้าบาทลูกค้าจ่ายเพิ่ม อยู่ฝาน้ำตาลพี่อ้อยอ่ะ อันนี้เป็นโกโก้ปั่นนะครับโอเคเดี๋ยวเราลาไปกับออเดอร์นี้เลยนะครับขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับแล้วก็ร้านพี่อ้อยนะ CoffeeChaCafe นะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับทุกคนสวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้ว ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ โกโก้ปั่นบวกมุก น่าอร่อยอีกแล้ว ใส่วิป
บอกตากล้องอยู่หันน้องเขาคือผู้งาม <laughs> วันมาจากทางใดลูกลูกค้าประจำเลยคนนี้ โอ้บีบวิบทุกวันนี้บีบวิบตรงนะคะทุกคนเลย พอแก้วไม่แก้ว
โดนผมแซวหรือเปล่าใช่ว่าบีบไม่ตรง
แต่ก่อนนี้ไม่เคยตรงนะคะ
<laughs> บีบเบี้ยวนะครับ โกโก้ปั่นบุกมุกไข่วิปครีมนะอันนี้วิปครีมก็จะเพิ่มสิบบาทนะครับ แก้วนี้จะเป็น
สี่สิบห้าบาท
ฮะ
สี่สิบห้า
สี่สิบบาทนะครับ
สี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาทนะครับ โอเคเสิร์ฟแล้วบ๊ายบายนะทุกคนสวัสดีครับ ลูกค้าพี่อ้อยเข้าต่อเนื่องเลยนะ